จะดื้อจะดื้อเดี๋ยวแม่สิเปิดให้เบิ่งอยู่ดีๆเดี๋ยวแม่สิให้เบิ่งพี่น้องสวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
โอ้
บักทุเรียนค่ะ มาเบิ่งกัน20โลค่ะ อ่ะพี่น้องลูกหลาน
โห
FC ส่งมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณเพิ่นดูลูกขอบคุณ
คุณเด้
ขอบคุณคร
เพิ่น
อ
ับ
เออ ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลาน FC กัลยาณมิตรที่ดีให้อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อให้ร่ำให้รวย ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆมาเบิ่งกันจ้ะพวงมณีค่ะมาเบิ่งหน่วยมันสิเป็นแบบใด มาเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใด
นอนหลับไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ได้เงินแสนเด้อล่ะเด้อแบนมือไปไก่ตะแก้วมันนี่โสดโสดให้จะได้มาพ่านม่านให้จะได้เข้ามาใกล้เจ้าเด้อล่ะเด้ออายุวันนั่งสุขังพระลัง
คนแล้วอวยพรอวยพรให้ลูกหลานลูกหลาน FC พวงมณีผู้ใดพวงมณีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็บ
อ๋อ
<laughs> โดหนามาเบิ่งเนี่ย
ปื้อโอ้
น่ะเออ พวงมณีมันสิเป็นหน่วยยังสี่เห็นบ่ค่ะ นี่เอ้ยถือกินแล้ว
มันถือกินแล้วล่ะ
นี่นี่นี่อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งหนึ่งสองสามสี่นี่แปดลูกหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้แปดลูกเดี๋ยวไปแกะกล้องพี่อีกพร้อมแกะกล้องนี่พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่ออกไว้ทางนี้กันเออนั่นแปดหน่วยเดี๋ยวมาเบิ้งตัวนี้กันสิจักหน่วยจ้ะ
อู้หน่วยใหญ่
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะโอ้ยจักสิว่าจังใดจักมันดีหลายขอบคุณลูกหลาน FC
อุ้ยหน่วยใหญ่
โอ้ยตัวนี้ <laughs> โอ้ยผู้ด่าผู้ด่าอันนี้หลายหน่วยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักลามันฉีดปากมือ
ปาน หลายแก๊สอุ้ยหน่วยนี่ท้องดี
หลายหน่วยหลายหน่วยเลย
ท้องดี
เออเป็นพวงมณีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ปาดอันนี้จังหวัดจังหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้หลายหลายหลาย
สี่ห้าหกเจ็ด แปด
จ้ะ
เก้าสิบ11 12 13 หน่วย
นี่ล่ะ หอมไปหอมไปหอมบักลามันสิอันนี้มือเดี๋ยวแม่สิปาดหน่วยหน่วยหน่วยแม่สิเอาหน่วยนี้ออกมาเบิ่งว่ามันสิเป็นตะปาดได้บ่หน่วยใหญ่กว่าหมู่เนี่ยตัวนี้สิแกะได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวสิปาดตัวนี้สู้กินลองเบิ่งก่อนโอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสอง12 13 20หน่วย <laughs> เบิ่งแม่อ่อยทั้งไทยเบิ่งแม่อ่อยทั้งไทยคลิปทั้งนั้นปิดดังขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงเออลำลำรวยๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณน้ำจิตน้ำใจขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีที่
อ๋อ
เออในหันถือว่าใคร
มอบให้แม่ส้นขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> โอ้ยลูกหลานก็ได้ <laughs>
ได้ไง
แม่ นี่เห็นบ่
หน่วยนี่ใหญ่
ได้คอลอนแคลนเออ หน่วยน้อยๆก็พอหน่วยละโลหน่วยละโลเด้เนาะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณแล้วขอบคุณอีกค่ะ <laughs> เอาบ๊ายบายข้อบคุณครับ
โอ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ